TBF 38 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่ในช่อง TBF 38แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว อ่ะวันนี้เราจะมาเล่นตัวต่อกันนะคะ ตัวอะไร ตัวอะไร เราไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอะแต่ที่ไต้หวันนะคะเขาเรียกว่าอีปู นะคะ แล้วก็ทุกคนเห็นยังเราตัดผมทรงใหม่ มันจะดูแบบ เท่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะคะหน้ามาของเราดูแปลกๆนี่แหละแล้วก็เรามีสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ มีแมว แล้วก็ จริงๆไม่ได้มีตัวเดียวมีอีกตัวหนึ่งแป๊บนึงรอแป๊บนึง ตัวนี้นะคะ ทุกคนถ้ามีเสียงแมวก็คือเด็กสองตัวนี้นะคะ ค่ะ ซึ่ง อีกหน่อยเราก็จะถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะแต่วันนี้ขอเล่นตัวต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เราก็เช่นเคยซื้อที่ไต้หวันนะคะ นี่คือ <coughs> เราไม่เคยเล่นตัวต่อมาก่อนเลยแต่เราเคยเห็นที่เราเล่น ของกันดั้มอ่ะ แต่นี่ก็คือเห็นแล้วมันน่ารักดีมันน่ารักดี แล้วก็ดูท่าทางจะต่อง่ายกว่ากันดั้มเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ โอเคเราจะได้อันนี้มาใช่ไหมแล้วก็มีถุงนี้อันนี้น่าเป็นของที่เล็กๆไหน น่าเป็น ข้อต่อป้า น่าจะใช่นะคะคือของเยอะมากเลยของเยอะมากเลย ที่เราซื้อตัวนี้มาเพราะว่ามันเหมือนจะ เปลี่ยนท่าได้เยอะมากเราเคยเห็นตัวใหญ่ด้วยนะแต่ตัวใหญ่ <coughs> มันก็ แพงตามขนาดของมัน <laughs> โอเค มาเริ่มกันเลย เราจะแกะของลงมาก่อนนะโอเคเดี๋ยวหลังอย่างนี้จะเป็นสปีดนะคะเพราะว่าเราน่าจะต่อช้ามากๆเลยนะคะโอเคต่อ ทุกคนคะเราขอไปให้นมแมวก่อนนะคะถ้ามันเขาจะเรียกเราอย่างนี้นะคะ โอเคเราได้ ขาแล้วก็หูแล้วก็ หางแล้วนะคะ ต่อไป แกะต่อ โอเค หมดอีกอันนึงแล้วนะคะ เราได้มาประมาณนี้ปุ๊บ อ่านแป๊บ โอเค เรามาทำ step แรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือทำหัวก่อนเลย นี่คือตา เราเพิ่งรู้ว่านี่คือตา อ๋ออันนี้ก็คือตายิ้มนะคะ โอเค ปัดไปก่อน เรามาทำตัวนี้ก่อน ถ้ามีสติกเกอร์ให้แปะด้วยแปะก่อนนะคะ แค่ความน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เฮ้ยทุกคนโอเคใส่คอนแทคเลนส์เสร็จไปเลยนะคะทุกคนใส่คอนแทคเลนส์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ค่ะ กระเด้งใส่เข้าไป เรียบร้อย สวยงามทำตาข้างที่สอง อันนี้ก็ไม่ต้องติดสติกเกอร์แล้วนะคะ ดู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 โอเคได้ตาข้างที่สองมาแล้วจ้า ต่อไปอ๋อปากเขานั่นเองนะคะ ติดสติกเกอร์ติดสติกเกอร์ ทำไมติดสติกเกอร์มันติดยากอะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ เอ๊ะไม่ใช่เหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องกดเข้าไปอย่างนี้เลย ต่อไปดูหน้าต่อไป โอ้เราต้องแกะนี่ก่อนนะคะทุกคน นี่ อย่างนี้เหรอทุกคน อ๋อ อันนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนหน้าแล้วก็ใส่หน้านี้หรือว่าหน้าไหนก็ได้ มีสองหน้าให้เลือกนะคะ ต่อไป เป็นหูแล้วจ้าหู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  แล้วก็ติดสติกเกอร์อีกแล้วค่ะ ติดเบี้ยวเบี้ยวไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเนอะใช่ไหมแล้วก็ใส่เข้ามาในหน้านี้ตัวนี้เราจะเอาหน้านี้ก่อนนะคะ โอเคแล้วก็ ใส่หู หูขยับได้ด้วยเจ๋งเจ๋งสุดๆตัวหูเอ๋หูเอ๋หูเอ๋เอามายังสี่ห้าตัวนี้ แล้วเราจะไม่เหลือมันแล้วแล้วก็
ใส่หัว ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จแล้วอ๋อยังมีหางอยู่ อ๋อ เสร็จแล้ว เสร็จจริงๆแล้ว สุดยอดไหมล่ะทุกคน เนี่ยทุกคนดูเต็มๆเลย กันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เฮ้ย น่ารัก น่ารักไหมล่ะ หูขยับได้ หูขยับได้ หางขยับได้ ขาขยับได้ นั่งได้ด้วย เดี๋ยวให้ดูให้ดู นี่ <laughs> ว้า ที่เราเป็นอะไรเนี่ย แต่รู้สึกว่ามันน่ารักจริงนะทุกคน คือแบบ โอ้โห เวลาแบบว่า นั่งเขียนการบ้านเหนื่อยๆหันมามอง น้องกำลังยิ้มให้เราอยู่ทุกคน น้องกำลังยิ้มให้เราอยู่ นี่ ยิ้มให้เราอยู่ ต่อไปเราเปลี่ยนอีกอันหนึ่งอีกหน้าหนึ่งให้ทุกคนดู นี่ เฮ้ยน่ารักมากเลยทุกคน เขาชื่ออะไรนะ อิวใช่ไหม อิว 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 อะไรอะ ต้องขออภัยทุกคนจริงนะไม่รู้ภาษาไต้หวัน เอ้ยภาษาไทยเขาเรียกไงจริงนะฮะ เขาให้สติกเกอร์มาอีกสองอัน อ๋อ รู้แล้วติดตรงไหน ให้ติดตรงขาค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ดูความน่ารัก ของเขาสิคะ ดูความน่ารักของเขาสิคะ โอเค เสร็จแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลา ขอบคุณทุกคนที่รับชมให้จบนะคะ แล้วก็อะไร ถ้าทุกคนอยากให้เราเล่นตัวต่ออีกนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลย แล้วก็ก็ในวันอะไรที่สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ